สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูริยามี 7 เคล็ดลับ 7 กลยุทธ์ที่จะทำให้ร้านสร้างใหม่ขายดีได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวเจ้าเก่าเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสุดท้ายนะคะ เป็นข้อที่เด็ดมากอย่าพลาดนะคะ 1 คือเริ่มจากการ research สินค้า ก่อนเราจะสร้างร้านขายเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่าสินค้าไหนเนี่ยเป็นสินค้าที่ดี สินค้าที่คนนิยม สินค้าที่ในตลาดเขาต้องการ ไม่ใช่ว่าเราถนัดทางด้านนี้หรือว่าเราจะเอาอย่างนี้ตั้งใจจะเอาอย่างนี้ แต่ตลาดมันไม่มีคนต้องการ มันมี demand กับ supply ใช่ไหม ถ้าตลาดไม่ต้องการและเราทำไปขายอะยังไงมันก็ขายไม่ได้ ใช้เทคนิคยังไงมันก็ขายไม่ได้ เพราะงั้นหนึ่งคุณทำ research สินค้า และที่ที่ทำ research ได้ดีที่สุดก็คือใน Etsy นั่นเอง
ที่ Etsy Search Bar นะคะ ให้ใช้ keyword ค้นว่า printable หรือว่า digital แล้วก็ดูคำที่เขานำเสนอมาด้านล่าง เหล่านี้คือสินค้าที่ขายดีมีคนค้นเป็นจำนวนมากในช่วงนั้นๆนะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้อยากให้สอนเกี่ยวกับวิธีการหาสินค้า การหาสินค้าขายดี ก็ให้คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปแยกให้ต่างหาก ไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาวมากเกินไป
ข้อที่ 2 ผลิตสินค้า 5-10 ชิ้นก่อนที่จะเปิดร้านขาย เพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้าที่เขาเข้ามาดูร้านคุณเนี่ยคลิกร้านคุณเนี่ยเห็นแล้วแบบว่าไม่ใช่มีสินค้าโดดเดี่ยวเดียวดายวางอยู่บนชั้นอย่างเงี้ยเขาคนจะซื้อก็อาจจะเกิดความไม่มั่นใจว่าร้านนี้ดีหรือเปล่า เป็นร้านที่แบบว่าเชื่อถือได้ไหม10 ชิ้นเนี่ยเห็นมันแบบละลานตา มีตัวเลือกให้ลูกค้าด้วย แล้วก็พอ listing เรามีหลาย ๆ ชิ้นอยู่ในร้านเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้ลูกค้ามาเจอสินค้าเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 3 คือรูปต้องสวย รูปต้องเด็ดนะคะ รูปเนี่ยเขาให้ทั้งหมด 10 รูป มีโควต้า 10 รูป รูปแรกเนี่ยให้คิดไว้เลยว่ามันเป็นเหมือนแบบจะต้องสะกดสายตาคน คนเห็นแล้วจะต้องสะดุด คือจะต้องสวย คือไม่เอาแบบว่า ภาพมัวมัวมืดมืดคุณภาพต่ำๆไม่เอานะคะ ภาพจะต้องสวยต้องชัด แล้วก็มีมุมมองที่แบบว่า คือมองแล้วแบบว้าว มองแล้วแบบดูพรีเมียมอย่างนี้นะคะ และรูปที่ 2 3 4 จนถึงรูปสุดท้ายเนี่ย ให้เป็นรูปที่หลากหลาย เป็นรูปที่มีคนถือ มีคนจับ ให้เขานึกภาพออกว่าตอนเอาไปใช้งาน มันจะรูปร่างหน้าตายังไง เอาไปใช้ยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่ง แนะนำให้ใช้ทั้งหมด 10 รูป รูปแรกเนี่ยเหมือนว่าเป็นตัวเปิดการขาย แล้วรูปผ่านๆมาก็ถือเป็นตัวปิดการขาย ข้อ 4 description ดีคำบรรยายสินค้าที่ดีเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้าเชื่อถือว่าร้านเราเป็นร้านที่ ดี เป็นร้านที่ใส่ใจลูกค้า เป็นร้านที่จริงจังกับ business คือจะถือว่าเราเป็น business ไม่ใช่แค่มาทำเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือว่ามาทำเล่นๆนะคะ ควรที่จะต้องเริ่มต้นด้วย hook นะ hook ก็คือแบบว่าต้องเกี่ยวลูกค้าเอามาเลย อย่างเช่นเราทำ อินสตาแกรมขายใช่ไหมคะทำอินสตาแกรมโพสต์ขายเงี้ยก็ต้องขึ้นต้นด้วย hook ที่แบบว่าเลิกเครียดและยังได้ประหยัดเวลาของคุณด้วยผลิตภัณฑ์ของเราชิ้นนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือให้ประโยชน์กับลูกค้าหรือว่าตอบคำถาม ลูกค้าหรือว่าเขาเรียกอะไรแก้ไข pain point จุดเจ็บของลูกค้าว่าเขาเกิดปัญหาอะไร นะ อย่างเช่น เราขายภาพถ่ายใช่ไหมคะภาพวาดติดผนังเนี่ยอาจจะบอกว่าเปลี่ยนบ้านเรียบๆให้เป็นบ้านที่มีสไตล์ หรือเปลี่ยนผนังโล่งๆให้เป็นผนังที่ มีสไตล์อบอุ่นนะคะ อย่างนี้เป็นต้นก็คือเกี่ยวด้วย hook แล้วข้างล่างค่อยบอก อธิบายสรรพคุณ ของสินค้านะ แล้วก็ควรที่จะมีการเว้นวรรคที่ดี ไม่ใช่ติดกันเป็นพืดนะคะ อาจจะใช้ตัวอิโมจิเป็นสติกเกอร์ทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็อ่านง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญเราคนไทยนะ แต่ว่าเราจะขายฝรั่งเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังเรื่อง grammar เรื่องการสะกดผิดให้ดีนะคะ เพราะว่าถึงมันจะเป็นจุดเล็กๆ แต่มันช่วย เสนอความเป็น professional ของเราออกมานะคะ ข้อที่ 5 คือกลยุทธ์เรื่องราคา การตั้งราคานะคะ ช่วงแรก ๆ เลยเนี่ยเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าสินค้าที่เราทำเนี่ยขายประมาณเท่าไหร่ เพราะงั้นให้ดูคู่แข่งก่อนว่าเขาที่ขายสินค้าใกล้ๆกันเนี่ยเขาตั้งราคาอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งเอาประมาณกลางๆ safe zone พอเรา list สินค้าไปเนี่ย Etsy อ่ะเขาจะเหมือนว่า โปรโมทผลักดันให้สู่สายตาลูกค้าเนี่ยมากกว่าพวกเจ้าเก่าๆ หรือว่ามากกว่า listing เก่าๆ ที่เคย list มาแล้ว เพราะว่าเขาอยาก test ตลาดว่า ลูกค้าจะถูกใจสินค้าเราไหม เพราะว่าถ้าของเราขายได้ Etsy เขาก็ได้ส่วนแบ่งใช่ไหม เขาก็อยากขายเหมือนกัน เพราะงั้นเขาก็จะ เอาสินค้าใหม่ของเราให้ลูกค้าดู แต่ถ้าคนเห็นแล้วก็ไม่มีใครสนใจอย่างเงี้ย มันก็ Etsy เขาก็จะคิดว่าเออสินค้านี้ไม่น่าสนใจ เพราะงั้นไม่ make money ให้ฉันเหมือนกัน มันปัดตกไปหรือว่าเอาไปแบบเสนอไว้หลังๆอะไรเงี้ย เอาคนที่เด่นๆที่น่าสนใจขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะงั้นเรื่องราคามาเกี่ยวตรงนี้ที่ครูทำก็คือว่า ตอนเรา list ใหม่ๆเนี่ยให้ตั้งราคาต่ำๆไว้ก่อน อย่าลืมว่าสินค้าที่ครูขายเนี่ยเน้นย้ำที่เป็นสินค้าดิจิตอลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่า วัตถุดิบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคงที่มันเป็นสินค้าที่ต้นทุนต่ำมาก แล้วก็ มันขายได้เรื่อยๆ จะขาย 5 คนหรือ 10 คนต้นทุนเราก็เท่าเดิมอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องคิดจะเอากำไรในตอนแรกอะเอาสินค้าราคาต่ำๆไว้ก่อน แล้วพอสินค้าเราราคาไม่สูง พอคนเห็นภาพสวยทุกอย่าง perfect หมดอย่างเงี้ยก็มีโอกาสง่ายที่คุณจะขายได้ แล้วพอคุณขายได้ชิ้นหนึ่ง2ชิ้น3ชิ้น Etsy ก็จะรู้ว่า เอ้ย สินค้านี้ดีเว้ยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะโปรโมทให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสักวันหนึ่งคุณก็จะติดเป็นสินค้าขายดีนะคะเพราะงั้นตอนแรกเริ่มต่ำๆไว้ก่อนแล้วพอเวลาที่ครูขายเริ่มขายได้สักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเอออันนี้ไปได้ดีนะครูก็ค่อยๆเพิ่มราคาขึ้นทีละนิดละนิดจนถึงราคาที่เราพอใจ ข้อ 6 ขายและรีวิว อันนี้เป็น secret sauce อย่างหนึ่งเลยนะคะ เป็นความลับอย่างหนึ่งเลยก็คือ การที่เราขายให้กับคนที่เรารู้จักแล้วก็รีวิวนะ อันนี้เป็นจุดที่จะทำให้ลูกค้าเขาเห็น ว่าร้านเราน่าเชื่อถือเนื่องจากมีรีวิวแล้วก็ขายได้ไม่ใช่แบบว่า zero sales เลยใช่ไหมคะ แต่แล้วเมื่อกี้เชื่อมโยงกับข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่าตอนที่เราทำสินค้าออกใหม่ๆ แล้วเราขายได้ Etsy ก็จะถูกใจใช่ไหมคะ เพราะงั้นตอนที่เราทำแบบ list สินค้าไปปุ๊บเนี่ย คุณมีญาติมีเพื่อนมีอะไรที่เขาสามารถซื้อผ่าน Etsy ได้ ให้เขาช่วยซื้อ ให้เขาช่วยซื้อและให้เขาเขียนรีวิว ต้องเป็น 5 ดาวด้วยนะ ให้เขาช่วยซื้อเขียนรีวิว 5 ดาวเป็นภาษาอังกฤษดีๆเลยเงี้ย และสินค้าคุณหรือว่าร้านคุณอ่ะก็จะถูก Etsy จับตามอง แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะขายได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้ไม่ควรซื้อของตัวเองนะคะ Etsy ไม่ให้ร้านตัวเองซื้อตัวเองคุณต้องให้ เพื่อนฝูงหรือว่าคนอื่นบัญชีอื่นซื้อเท่านั้นค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้ครูได้มาจากตอนที่ครูทำธุรกิจ Amazon นะคะ ซึ่ง Amazon เขาก็จะมีกลุ่มลับของเขาที่เวลาเราขายของเอาของเข้าไปขายใน Amazon อ่ะ ก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่จะแลกเปลี่ยนให้สินค้ากันหรือว่าให้บางคนก็ให้ฟรีบางคนก็ ลดราคาต่ำๆเลย แล้วลดราคาแบบ 95% 99% เพื่อที่จะแลกกับรีวิว แล้วก็ยอดขายเบื้องต้นนั่นเองนะคะ ข้อ 7 ข้อนี้สำคัญมากๆ แล้วมันจะเป็นตัวเปลี่ยนพลิกชีวิตโชคชะตาของร้านค้าคุณนะคะ คือถ้าไม่มีข้อนี้ขายได้ไหม ขายได้ แต่ถ้ามีข้อนี้มันจะทำให้คุณขายดีมากขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ นั่นคือโซเชียลมีเดียค่ะ ถ้าคุณทำการตลาดผ่านสื่อด้วยตัวเองด้วย ช่วยตัวเองด้วยเนี่ย มันจะทำให้ร้านของคุณเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว ถ้าคุณไม่ทำ Etsy มีลูกค้าให้คุณอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณทำร้านของคุณจะเจริญเติบโตขึ้นอย่างมากโซเชียลมีเดียที่คุณแนะนำนะคะ ก็จะมี Instagram มี TikTok มี YouTube แล้วก็ Pinterest 4 อย่างนี้นะคะ เป็นสื่อที่ลูกค้าของ Etsy นะคะ ใช้อยู่เป็นประจำ เห็นเราปรากฏตัวที่นั่นเห็นสินค้าเรานะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเขาจะตามมาซื้อสินค้าเราที่ร้านค่ะ และนี่คือ 7 กลยุทธ์ที่ครูนำมาฝาก แล้วก็รับรองว่าถ้าใครเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ รับรองว่าร้านคุณจะขายดีขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าคุณมีคำถามฝากข้อความไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้สำหรับใครที่มุ่งมั่นแล้วก็อยากจะเปิดร้านเร็วๆไปทางลัดนะคะ ครูก็มีคอร์สเปลี่ยนชีวิตด้วยสินค้าดิจิทัลนะคะ ก็เป็นการแนะนำทั้งหมดตั้งแต่การทำ research การทำการตลาด การผลิตสินค้าหาของต่างๆนะคะ ทั้งหมดเลย ดูรายละเอียดคอร์สได้ทางคำบรรยายด้านล่างนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ